มารถไอ้ตัวคนนั้นมาได้เพราะติดต่อไม่ได้ วัดนี้เลยคุณพี่หลวงพ่อพิมพ์นั่นนั่นเจดีย์ท่านอยู่ตรงนั้นเห็นไหมคุณพี่นั่นรูปเหมือนท่านอยู่ตรงโน้นนี่ทำบุญแค่ร้อยเดียวคุณพี่นะครับวัดนี้คือวัดหลวงพ่อพิมพ์สุดยอดเกจิอาจารย์ภาคตะวันออกหลายท่านหลายคนไม่รู้นะหลายท่านหลายคนไม่รู้นะครับประสบการณ์นี้หลายท่านหลายคนแล้วศิษยานุศิษย์ที่ได้เหรียญหลวงพ่อไปนะครับประสบกับตัวเองบ้างเล่าให้ผมฟังบ้างนะครับนี่เป็นความอัศจรรย์แม้แต่เมื่อวานครับนะเมื่อวานนี้นะครับไม่ว่าหลายจังหวัดจะฝนตกหนักมาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ที่นี่มีลมแล้วก็มีฝนแค่รินๆนะ ให้ท่านบูชาเพียง เก้าสิบเก้า บาทให้ท่านเป็นพระป่าตรงนี้
กันตะสาโร นะโมพุทธายะ ภะคะวะโต พิมนะพุทธายะ กราบหลวงพ่อพิมพ์กันตสาโร มาเป็นร่มโพลูกขอวอนวาย ให้ลูกได้มีที่หวัง สมดังตั้งใจ วอนหลวงพ่อให้ช่วยลูกสักครา กราบหลวงพ่อพิมพ์กันตสาโร ลูกพร้อมอดโสจงมีเมตตา ให้ลูกร่ำรวยสักหน หายจนเถิดนา พี่น้องพึ่งพามีชื่อสักคน กันตะสาโร นะโมเมตังชีวิตเพพังวุ่นวายสับสน พระควโต พิมนาพุทธา ยาจงหายจน ให้ลูกหลุดพ้นความจนตลอดไป กราบหลวงพ่อพิมพ์กันตสาโร มาเป็นร่มโพให้ลูกกราบไหว้ เรื่องร้ายอย่าผ่านพวกมารอย่าสน หลีกพ้นห่างไกล ลูกขอวอนไหว้ องค์หลวงพ่อพิมพ์ กันตาสาโร นะโมเมตังชีวิตเพพังวุ่นวายสับสน ภะคะวะโตพิมนาพุทธา ยาจงหายจน ให้ลูกหลุดพ้นความจนตลอดไป กราบหลวงพ่อพิมพ์กันตสาโร มาเป็นร่มโพให้ลูกกราบไหว้ เรื่องร้ายอย่าผ่านพวกมารอย่าสน หลีกพ้นห่างไกล ลูกขอวอนไหว้ องค์หลวงพ่อ พิมพ์
ก็ได้ข้าวจากวัดนี่แหละนะโยม เข้ามาขอข้าวที่วัดกิน ก็เป็นการส่งต่อบุญเช่นเดียวกัน จากโยมที่ใส่บาตรตอนเช้า ตกบ่ายมาตกสายมา เขาก็ได้ขอข้าวนี้แหละวัดนี่แหละกินนะโยมเป็นการส่งต่อบุญ เช่นเช่นเดียวกันกับการทำบุญงานศพ คนที่เขาไม่มีคนที่เขาขาดโอกาสก็ได้วัดนี่แหละเนาะ เป็นสถานที่ที่เขาได้พึ่งพิง
บุญกุศลของเรา
ก็อยากเชิญชวนชาวศรัทธา
จะได้ทำบุญในวันนี้ชีวิตของเราจะดีขึ้นนะครับเอาเชิญทางด้านนี้เลยนะ
ญาติโยมได้ร่วมกันทำบุญ เรามาจากโยมศพ คนที่เขาขาดโอกาสคนที่เขาไม่มีปัจจัยในเรื่องการซื้อ
ทำบุญวันเกิดนะเออทำบุญวันเกิดนะเออชีวิตของเราจะได้ประเสริฐใครมีทุกข์โลกมาก
ก็ร่วมกันทำบุญ มาพึ่งพิงเราถ้าโยมได้สร้าง
เอออยากจะให้เพื่อผ่อนคลายทุกมองที่มองเห็นคนท่านมาทำบุญวันเกิดเพราะนั้นจะพ้นเองนะเออเนี่ยเพื่อประบุตรแล้วเออมานี่มานี่มาทานหน่อยทานหน่อยเออทานหน่อยเออนี่แหละ เออมาทานหน่อยนะ
ชีวิต
บูชากระดิ่งนกแสนให้คนช่อฟ้าอุโบสถนะครับ
เขียนชื่อเขียนนามสกุลกันแล้วนำใบบุญเพื่อไปทำบุญ
แท่นทองครับแท่นทอง
เพื่อการอุทิศ
ทองไม่พอก็เชิญนะครับ
นี่นะโยมนะ
แท่นทองทางนี้ก็มีโยม
มาถามหน่อยถามหน่อย
นมัส
เทวดานะทำไงนะเรามาปล่อยทุกข์ปล่อยโศกปล่อยโรคโรคภัยของเราเนี่ยนะ
วันเสาร์ สี ม่วงนะครับโมทนาสาธุโสมานัสอธิษฐานขอ
นะครับเป็นความประสงค์ของหลวงพ่อนะ เนี่ยท่านก็อยากจะรู้ว่าพี่น้องสาธุชนทุกท่านที่เดินทางทั้งใกล้ไกลมาเนี่ยนะมาร่วมกุศลผลบุญเนี่ยจะได้รู้ว่าของที่ระลึกเนี่ยนำไปเนี่ยไปถึงไหนบ้างนะครับเนี่ยวันนี้นะครับเออ ท่านมีปางเลไลนะที่จะมอบให้เป็นของขวัญที่ระลึกนะครับเนี่ยปางเลไลท่านเกิดวันไหนนะครับ ท่านเกิดวันไหนปางเลไลนะครับ อันนี้ก็นำกันไปนะ เชิญชวนพี่น้องชาว เข้ามากันครับเข้ามา สร้างที่ดินแล้วอย่าลืมมาสร้างกระเบื้องครับ กระเบื้องเครื่องหมายของความร่มเย็น นะครอบครัวผมก็อยากจะมีความร่มเย็นก็ขอเชิญครับ สร้างกระเบื้องกันแผ่นละหนึ่งบาท เรามีโอกาสก็สร้างได้เลยนะ สาธุชนทั้งหลายทำบุญให้สบายใจ
เจิมกุญแจรถ ไม่ได้ปังปังรวยรวยนะโยมนะ
ขออย่าได้ทุกข์ ให้มี
ปีนี้ วันนี้วันปีใหม่ชาวจีนขึ้นปีใหม่ของชาวจีน วันตรุษจีน เราก็มาเติมเพิ่มมาเติมมาเสริมมงคลปล่อยไฟไล่เสนียดกัน เอาสิริมงคลไปนะ เอาสิริมงคลไปกลับบ้านกลับเรือนไป ถ้าทำบุญหนึ่งร้อยบาทบูชาครู เราจะได้รับข้าวบุญด้วยชีวิตที่กำลังกำบุญโยม ไปหนึ่งผืน ถ้าบูชาครูยี่สิบบาทก็รับเอาวัตถุมงคลจากอื่นไปนะ พุทธังสิทธิธัมมังสิทธิสังฆังสิทธิปสิทธิเตอิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ
พระองค์ได้อนุโมทนา
โอ
ขอ้ให้คุณงามความดีทั้งหลาย จงเล็งเห็นเป็นพยาน ถึงต่อการการกุศลของเรานะครับเชิญ